สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับจุ๊บสหมิตรออโต้คาร์นะครับผม วันนี้นะครับผมผมก็อยู่กับเจ้า Ford Wildtrak สี่ ประตู โฟร์ wheel เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ออโต้ ตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม คันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้นนะครับผม แต่วันนี้นะครับผม ไม่ได้มาขายนะครับผม แค่จะมาบอกว่ารถคันนี้ขายแล้วครับผม คันนี้ขายเรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ก็ลูกค้าจะมารอออกรถ เก้าโมงเก้านาทีนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังสนใจรถยนต์มือสองสภาพสวยๆเยี่ยมๆอย่างนี้นะครับ ลองโทรมาสอบถามผมได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ จะเป็นสหมิตร หนึ่งเก้าเก้าหก เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดให้ครับ สำหรับใครนะครับผมที่กำลังชมคลิปนี้ผ่านช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ